สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ กาแฟเขาช่อง กาแฟซุปเปอร์ริช ซองสีทองนะครับ กาแฟตาสว่าง กาแฟ Wake up ซื้อมาชุดละสิบสี่บาทนะครับ มีจำหน่ายบริเวณจุดบริการน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับ มีผงกาแฟ มีหลอด มีแก้ว แล้วก็น้ำร้อนนะครับ กาแฟสำหรับนักเดินทางนะครับ น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบแปด กรัม ส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม สารทำให้คงตัวแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ และก็มีกาเฟอีนด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัทเขาช่องกรุ๊ปจำกัดนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงร้อนก็อร่อย ชงเย็นก็อร่อยนะครับ วันนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟเขาช่องหนึ่งซอง ยี่สิบแปด กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร กาแฟเขาช่อง รสแท้กาแฟไทยนะครับ หอมสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ กาแฟเขาช่องหนึ่งซอง ยี่สิบแปด กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โอ้ หอมสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนก็อร่อยนะครับ แบบเย็นก็อร่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเขาช่องซองสีทอง กาแฟซุปเปอร์ริช กาแฟตาสว่าง กาแฟ Wake up กาแฟสำหรับนักเดินทางนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ